อ่าตอนนี้ครูโมขออนุญาตบันทึกวิดีโอนะคะเป็นที่ระลึกให้ครูโมเอาไปดูชื่นใจหน่อยนะอ่าไหนยิ้มหวานๆหน่อยสิ ว้ายบางคนฟันสวยครูโมอีกฟันขาวขาว ไหนคนไหนฟันแท้ขึ้นแล้วมีไหมมีไหม ไหนโชว์ฟันแท้หน่อยสิโอ้โห
หนูมีฟันแท้ค่ะ
เหรอ นี่ครูโมก็ฟันแท้นะ
หนูมี
ไม่ใช่ฟันปลอมนะเนี้ย อ่ะโอเค
หนูก็มีฟันแท้
เดี๋ยวเราเริ่มกิจกรรมกันเลยดีกว่าเดี๋ยวครูโมเปิดแป๊บนึงค่ะ อุ้ยอันแรกนั้นดีมากลูกเพราะว่าครูโมทำเป็นเกมรอไว้แล้ว ตั้งใจลืมตาโตๆดูไว้ เบิ่งตาโตใหญ่ๆไว้
ตา ก็ ทำไมทุกตัว
อ้าว
ตาหนูเล็ก
ตาหนูเล็กว้ายไม่เป็นไรลูก เอาแล้วนะ ว่าตรงไหนวะ เอ ปิ้งป่องมาแล้วจ้า
ไม่รู้
อ้าว อุ๊ย แป๊บนึงนะคะ
คุณทำอะไรวะ
อะไรฮะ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  แป๊บนึงนะคะมันมันเด้งออกแป๊บนึงค่ะลูกโทษที โอเคอ่ามาแล้ว อ่าเห็นไหมคะ นี่อันนี้คุณโมเองนะคะกำลังถืออะไรอยู่หรือเปล่า ถืออะไรอยู่เอ่ยไหม
ใช่ค่ะ
ไข่
ใช่ค่ะ
ใครใครชอบกินไข่บ้างลูก
ไก่ไก่ค่ะ
ใครชอบกินไข่
ไข่ค่ะ
โมกินทุกวันเลย
ไข่ ค่ะ
อ้าว
ไข่เป็ดด้วยค่ะ
ไข่เป็ดด้วยโอ้ยต้องเรียนรู้ได้ไงเป็นไข่เป็ด
ไข่ค่ะ
ไข่ไก่สีอะไร
ไข่ ขาวค่ะ เป็ดสีขาวค่ะ ไข่ไก่สีเนื้อไก่สีขาวค่ะ
โอ
ไก่สีเนื้อค่ะ
้ ย เก่งมากลูกถูกต้องแต่วันนี้ไม่ได้เรียนเรื่องไข่นะวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการเรียงลำดับขั้นตอนเอ๊ะแล้วมันคืออะไร
ทำไมไม่
อ้าวยังไม่บอกแล้วกันว่าคืออะไรพาไปเล่นเกมก่อนนะจ๊ะ นี่ ได้แล้วเอาไม่มาละเฮ้ย <laughs> มันดื้อจัง อ้าวอุ้ย เกมจับผิดภาพมาแล้วเตรียมลืมตาโตๆไว้ เร็วตาโตๆอยู่ไหน
มัน
ลืมตาดูไว้นะ มาแล้วนะ
มองภาพที่มีความ
คนบอกว่าครูครับตาตาผมเล็กครับไม่ต้องแหกมากลูกเดี๋ยวมันจะฉีกออกนะครับ
และ
<laughs> เขาบอกว่าให้จับผิดภาพเคยเล่นไหมจ๊ะ นี่แหละ
เคยเล่นค่ะ
จับผิดภาพ
ค่ะเคยเล่นค่ะ
โอเคค่ะลูกขา
ไม่เคยค่ะครู
จะมี สองภาพเหมือนกัน
ก็
อ่ะค่ะสองภาพเหมือนกันแต่ว่ามันมีต่างกันห้าจุดห้าจุดอยู่ตรงไหนบอกครูโมด้วยนะจ๊ะเรามาช่วยกันหานะจ๊ะ
แล้วเขาเล่นจุดจ้ะ
อ้าว อะไรเบี้ยวแหละ
ดูดิ อันไหนที่ไม่เหมือนกัน
อ่าน้องเรียน
แอปเบิร์ค่ะ
สังเกตสิ ตรงแอปเปิลอ่าหนึ่งจุดและหนึ่งแล้วค่ะ
ดาวข้างล่างค่ะดาวข้างล่าง แอปเปิ้ล
ดาวข้างล่างสองจุด
เปิ้ล ของเล่
ของเล่นอาคุโมเห็นแล้วอ๋อที่เป็นชั้นๆเนี่ยเนาะ
น เล่น
ตรงไหน
เอาไป
ตรงไหนคะ
ดาว
รอน้องด้วย
เล่นค่ะ
ตรงไหนคะ
แอปเปิ้ล
ตรงรูปโลกอ่าแผนที่รูปโลกมันแหว่งไปเหลืออีกที่เดียวแล้วใครจะหาเจอ
เฮ้ย อัน ไม่มีครับบี
ไหนนะ แอปเปิลเหรอเดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้คุณโมนับ
ดาวผ้าห่มค่ะ
หนึ่ง
ดาวของผ้าห่มมันหายไปค่ะ
สอง สาม สี่ เอ๊ะอีกที่หนึ่งคุณโมหา
ผ้าห่มค่ะ
ผ้าห่มอ๋อดาวหายไป
โฮม
อ้าวใครหาเจอครบห้าที่ยกมื
ผ้าห่ม
อ
เดี๋ยวคุณแม่
อ้าว
ผ้าห่มครับ
นักเรียน
ดาวอ่ะดาวกับ
นักเรียนแอบจด
แอปเปิล
แอบเก็บคะแนนไว้ในใจก่อนนะห้าคะแนนให้ตัวเองก่อนนะให้ห้าคะแนนเลยลูกข้อนี้อ่ะไปดูภาพต่อไป อ่ะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เริ่มจากศูนย์ใหม่นะคะอึ๊บ
ทำไมอ่ะ
ปิ้ง ภาพต่อไปค่ะ ห้าที่ค่ะลูกห้าที่แล้วใครตาดีแล้ว
ค่ะ หมวกค่ะหมวกค่ะ
หมวกค่ะลูกหนึ่ง
หนังสือ
ลูกโลกค่ะลูกโลกค่ะสองแล้วค่ะ
อะไรอ่ะ หนังสือค่ะ
หนังสือค่ะสามค่ะ
หนังสือ ค่ะ สี่รองเท้า
โลกไปแล้วค่ะ รองเท้าตรงไหน
เออ
รองเท้า
เรา
สองสองอันไหนอีก
รองเท้าใครคะลูก
หนังสือ
สองละสองแล้วค่ะ
รองเท้าของคุณแม่อ่ะเป็นสี่แล้วอีกที่หนึ่ง
หมดหมด
ขอบคุณแม่
รองเท้าค่ะ
รองเท้าคุณแม่ไปแล้วค่ะลูกนับแล้วค่ะ โอ้ตรงนี้
ค่ะรองเท้าไม่เหมือน
ถูกแล้วค่ะลูก
หนังสือตรงนี้ด้วย
กัน
เพื่อนบอกว่า
หนังสือตรงนี้ใช่ไหม
หนังสือ
บอก
หนังสืออันนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ อันครับหนังสือค่ะ
ครับผมเก่งมากลูกชายหาเจอคนสุดท้ายพอดีเอาไปอีกห้าแต้ม
ไม่ได้
ตอนนี้เท่าไหร่แล้วลูก
ม่วงค่ะ
ตอนนี้เท่าไหร่แล้วคะ
คะแนนค่ะ
เมื่อกี้ห้าคะแนน
งานได้เท่าไหร่
คะแนนรวมกันเป็น สิบแต้มแล้วนะเอาใส่กระเป๋าไว้ก่อนนะ
สิบ
อ่า
คะแนนค่ะ
โอเคภาพต่อ
ดู
หมดค่ะ
ไป ภาพต่อไปเจอแล้วค่ะลูกเจอแล้วค่ะตอนนี้ทุกคนมีสิบคะแนนแล้วนะ
เอามือมืออย่าไปโดนอีก
สิบคะแนนนี้ไปแลกเป็นเงินรางวัลที่คุณแม่ได้นะคะ
อ่ะ
สิบ
สิบคะแนนก็สิบบาทโอเคไหมคะลูก
เฮ้ย
บัว บัวผู้ชาย
อ่ะ ภาพต่อไปลูกจ๋า
หายไป
มืออย่าไปโดนสิลูกอ้าวมือนะคะไปโดน
ต่อไปนะคะ
ค่ะหนูไม่ได้ยินเสียงคุณครูพูดเลยค่ะ
ตลอดเลยก็หาย
ภาพต่อไปนะคะลูกภาพต่อไปนะคะ
สิ
อุ้ย วิทยาศาสตร์ซะด้วย เดี๋ยว
สมุดหายไป
สมุดหายไปอันดับหนึ
หนัง่สือค่ะ
ง
หนึ่ง
หนังสือ
อากาศค่ะ
สอง หลอดค่ะหลอด สองกล้องค่ะ
นะคะ
มันว่าเป็นแค่เนี่ยตอน
ตรงไหนเอ่ย
โต๊ะกล้องสองค่ะกล้องบนโต๊ะ
โต๊ะ กล้องสองอ่ะกล้องจุลทรรศน์สองแล้วค่ะลูก
สีหัว
สองค่ะ
ไม่เรียกว่า
อันนี้กับอันนี้
หาไป
ฟองอากาศม่วงๆเพื่อนบอกฟองอากาศม่วงๆตรงนี้หายไ
โต๊ะ
ไม่น่า
ป
ดำกันละ
นี้
ขวด
น้ำสีเขียวกับสีเหลือง
น้ำสีเขียวในมือผู้หญิง
ขว ดที่ผู้หญิงถือค่ะ
สีเขียวกับสีเหลือง
ไม่มีเลย
วิทยาศาสตร์
ปกวิสมุดวิทยาศ
หลอด
มันไม่มี
หลอด
าสตร์โอ้ยนักเรียนตาดีมากเลยลูกนักเรียนตาดีมากเลย
ค่ะ
ต้องไปกดอะไรสักอย่าง
ที่ไหนคะ
ขวดค่ะ อาตอมค่ะสีแดงกับสี
อะตอม อะตอมอยู่ตรงไหนลูกอันนี้ใช่
อ๋อใช่ใช่บอก
ใช่
ไหม
รองเท้ารองเท้า
อ่า รองเท้าเหรอ
ด้วยค่ะ ใช่ค่ะ
รองเท้าเหรอมันเหมือนกันไหมอะ
ดูที่ครบยัง
สีค่ะสีที่เด็กผู้หญิง อยู่ค่ะ
สีเหลืองกับสีเขียวโอเค
เขียวกับสีเหลือง
โอ้นักเรียนเก่งมากนักเรียนตาดีกว่าครูโมเลยเนี่ย ครูโมนี่กว่าจะเริ่มแก่แล้วเนี่ย อ่ะโอเคข้อนี้ครูโมให้ไปเลยห้าคะแนนรวมเป็นเท่าไหร่แล้ว
ตอบ
สิบ
สิบห้าแล้ว
ห้าคะแนน อีกข้อหนึ่งอีกห้าคะแนนใครจะตาดีเร็ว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 สุดท้ายแล้ว ปิ้ง
ที่ผู้ชายถือ
โอ้โห หมดตาแต่ละครูโมช่วยครูโมหน่อยเร็ว
ยีราฟหายไป
ยีราฟหายไปหนึ่ง
ดินสอ ดินสอ
ดินสอยาวๆหายไปสอง
สอใหญ่
ค่ะ
ดินสอ
ดินสอใน
ดินสอในแก้วในแก้วในถ้วยสาม
แก้ว แล้วก็กีบ
กิ๊บดินสอของใครเอาไปเนี่ย
ยีราฟผู้หญิง หาย สองที่ผมผู้หญิงหาย ค่ะกีบของผู้หญิง
เอาไปแล้วค่ะลูกนับแล้วค่ะลูกสาว
ยีราฟค่ะ
สุดท้ายคืออะไร แอบมันอันเล็กนิดเดียวเองครูโมเห็นแล้วมันสีเขียวๆอะไรหายไป มันเป็นจุดสี
ค่ะโบผู้หญิงค่ะ
นะ โบผู้หญิงนับไปแล้วค่ะลูก
อ่าแล้วคือสี่อันโบหนึ่ง
มันอยู่ที่ มันเป็นสีเขียวๆลูกอยู่ที่หนังสือเห็นไหม
ใส่
หนังสือค่ะ
อ่าเขาเรียกว่าที่คาดหนังสือนะคะลูกอันนี้นะคะที่คาดหนังสือลูก
โอ้โหหายากมากหนังสือ
อ้าวครบห้าที่แล้วค่ะ โอ้ย
เป็นไร
นับแล้วลูกทั้งหมดยี่สิบคะแนน โอ้โห เอาไปแลกเป็นเงินได้นะคะไปแลกที่คุณแม่ได้นะคะลูก อ้าว
ด้วยเหรอ
เดี๋ยวครูโมฝาก การบ้านให้นักเรียนไปทำเองดีกว่าก็คือรูปนี้
บ้านกี่ปาก
กับรูปนี้อุ้ยไปแล้ว อันนี้เดี๋ยวให้นักเรียนส่งไปในไลน์ให้นักเรียนนะคะให้นักเรียนช่วยเอาดินสอ
เอาไหนรูปไหนกับรูปไหน
รูปไหนอ่ะ
ไปนะคะดินสอในไลน์จะมีนะครูโมจะสอนทำนะคะ
เจี๊ยบหายไป
อุ้ย
เจี๊
รูปเมื่อกี้นี้
อันนี้การบ้านการบ้าน
รูปเมื่อกี้นี้ครูโมให้เป็นการบ้านทำวันหลังดีกว่าโอเคไหมอ่าให้ทำในไลน์ดีกว่านะคะอ่ะ
ยบ ได้ยินครับ
วันนี้
หนูไม่ได้ยินมาครึ่งตอนแล้วค่ะคุณครู
เออไม่ได้ยินนะจะลองเปิดเสียงดูนะคะเพราะว่าอันนี้เสียงมันออกปกติก่อนนะ
ทำกันบ้าน ทำข้างหน้าเลย
ไม่แน่ใจเลย นักเรียนลองดูที่ลำโพงตัวเองก่อนนะคะลูกว่าเปิดเสียงหรือยังนะอ่า
คุณครูคะเปิดเสียง สดเลยค่ะ
เกิดเหรอ
อ่ะวันนี้จะพาไปบ้านหลังหนึ่ง บ้านหลังนี้มีกี่คนลูกนับสิ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
มีห้าคนใช่ไหมคะเอ๊ะ
คนค่ะ
และข้างๆเนี่ยอีกสามตัวเนี่ยเขาเป็นใครเอ่ย
สามตัว ลูนะ
สุนัขใช่ไหมคะภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไรคะลูก
สามตัวค่ะ
อันนี้ก็นับสิหนึ่งสองสาม
ภาษาอังกฤษเรียกว่า
เชือก
dog ใช่ไหมคะสามตัวก็ต้องเติม
หาเด็ก
s เข้าไปด้วยนะต้องมี dogs ใช่ไหมคะ
สุนัขค่ะ
dogs
ไม่ต้องหมาไม่นับ
วันนี้ไม่ต้องเขียนนะคะคุณแม่ค่ะวันนี้ไม่ต้องจดนะคะลูกไม่ต้องจดนะ
มันก็เป็นสมาชิกครอบครัวเหมือนกัน
บอกว่าต้องนับ
คะ อ้าว ในบ้านหลังนี้เขาบอกว่า
แม่ให้
วันหยุด เอ๊ เดี๋ยวก่อนนะคะนักเรียนช่วยปิดไมค์เลยนะคะลูกนะ อ่า
ค่ะแม่หนูโทรหาแม่
อ่าเดี๋ยวครูโมครูโมขอพูด
หนูได้ยินเสียงคุณครูแต่เวลา แม่วางสายแล้วหนู
ค่ะ
โอเคครูโมขอปิดไมค์แป๊บนึงนะคะลูก
ไม่ได้ยินเสียง มองเห็นอ่ะ
อ้าวขอปิดไมค์ทุกคนก่อนนะคะเดี๋ยวจะให้ตอบคำถามทีหลังนะลูกนะ
รายการ ที่มันแบบแบบค้างเลยอ่ะ
อ่าครูโมขอปิดแป๊บหนึ่งนะคะ ขอบคุณมากค่ะลูกอ้าววันหยุดเรามาช่วยคุณแม่ทำงานบ้านกันนี่เด็กๆอยู่บ้านตอนนี้ช่วยคุณแม่ได้นะช่วยเป็นบางอย่างที่ทำได้ลูก
มองไม่เห็น
นะ ช่วยทำบางอย่างได้นะคะอ้าวเดี๋ยวก่อนนะจากรูปภาพเนี่ย
ล้างจาน
ผู้หญิงเนี่ยกำลัง ล้างจานใช่ไหมคะ
ล้างมือ
อ้าวล้างจานล้างจานใช่
ล้างจาน
จาน
ไหมอ้าวต้องระวังให้ดีนะอู้จะหมดเวลาซะแล้ว
ค่ะขยะค่ะ
ไม่ผิดละอ้าวกับทิ้งขยะเอ๊ะ ถ้าเป็นนักเรียนนักเรียนจะทำอะไรก่อนเอ่ย
ล้างจาน
ระหว่าง ล้างจานก่อนหรือทิ้งขยะก่อน
ล้างจาน
อ้าวทำไมมีบางคนบอกว่าทิ้งขยะก่อนแล้วค่อยไปล้างจานเพราะอะไรลูก
ค่ะ
ล้าง
บอกว่า
มเอามาอม
อ่ะบางคนล้างจานก่อนแล้วค่อยทิ้งขยะ เอ๊ะ
สวัสดีกูเกิล
มีใครให้เหตุผลได้ไหม
แล้วก่อนแล้วก็ล้างจาน
อ้าว
ใช้ได้หรือเปล่า
ครับผม
มาล้างจานจะได้
อุ้ยขอบคุณมาก ถูกต้องลูกใช่ไหม บางคนทิ้งขยะก่อนเพราะมือจะเปื้อนใช่ไหมคะก็ค่อยมาล้างจานจะได้เป็นความสะอาดทำความสะอาดมือไปด้วยเนาะอ่าที่จริงวิธีไหนก็ไม่ผิดหรอกลูกสุดท้ายก็ต้องล้างมืออยู่ดีใช่ไหมคะอ่ารูปต่อไป ปิ้ง อ่ะไม่มาล่ะ เออเหอะอ้าว คนนี้กำลังทำอะไรอยู่ กำลังซักผ้าด้วยเครื่องซักผ้า อ่ะและอันนี้ทำอะไรคะ
เก็บหนังสือ
เก็บหนังสือ
หนังสือหรือเปล่า
เก็บ
เก็บผ้าใช่แล้วอ่ะนักเรียนจะทำอันไหนก่อนคะลูกอ่ะบอกสิ
ไปในห้อง
ซักผ้า ซักผ้าก่อนใช่ค่ะลูกซักผ้าแล้วค่อยพับผ้าเข้าตู้เนาะ อ่ะโอเคค่ะ
เดี๋ยวมัน
ขอบคุณมากลูกนักเรียนตอบถูกทุกคนเลยลูกเก่งมากอ่ะรูปต่อไป อันนี้กำลังทำอะไรอยู่ผม
เปิดไม่ทำไมเนี่ยอะไรอ่ะ
ค่ะ
เด็กเสื้อผมเหลืองนี่กำลังดูดฝุ่นใช่ไหมคะส่วนคนนี้ทำอะไรอยู่คะ กวาดอยู่ อ่ะทำอันไหนก่อนกัน
คุณค่ะ
นักเรียนจ๋าต้องทำอะไรก่อนรู้ไหม
บ้านก่อนค่ะ
ทำไมต้องกวาดบ้านก่อน
บ้านก่อนค่ะ
ทำไมต้องกวาดบ้านก่อนเอ่ยลูก
เพราะว่ามันสกปรกมันสกปรกค่ะ
อ้าวเมื่อกี้ครูโมได้ยินเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งบอกว่า มันจะต้องกวาดชิ้นใหญ่ๆก่อนใช่ไหมให้มันสกปรกน้อยลงก่อน และที่เหลือจะเป็นฝุ่นเล็กๆใช่ไหมคะเครื่องดูดฝุ่นมันจะดูดชิ้นเล็กๆได้ดีอ่าโอเค อ่ะต่อไปค่ะ ต้องต้องกวาดชิ้นใหญ่ๆก่อนเนาะแล้วค่อยดูดฝุ่นโอเคค่ะรูปต่อไปค่ะ
คว้าไม่หมดเวลาแล้วไม่ใช่เหรอครับ
ได้แล้วลูกได้แล้วครับแป๊บนึงนะครับ
ถูบ้าน
ถูบ้าน ถูที่พื้นกับถูที่กระจก
กระจก ค่ะ ถูกกระจกก่อนค่ะ
ต้องถูกกระจกก่อนนะคะ เพราะว่ามันอยู่สูงใช่ไหมคะ แล้วก็ค่อยมาถูที่พื้นนะคะ อ่าโอเค ถูกจากข้างบนลงมาก่อนใช่ไหมคะ อ่ะเดี๋ยวครูโมจะก่อนที่เราจะจากกันไปเวลาจะหมดแล้ว ยังมันอยู่เลยเนี่ย นักเรียนจ๋า เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะโมมีสิ่งหนึ่งจะให้นักเรียนดู อ่ะเดี๋ยวครูโม stop ก่อน วันนี้ครูโมมาให้ เดี๋ยวเวลาไม่หรอก นักเรียนตื่นขึ้นมาลูก ครูโมมีเกมมาให้ดูให้นักเรียนลองเล่นเองนะคะครูโมจะได้ให้ดูหนึ่งรอบก่อนเห็นไหม
ค่ะ
นะการบ้านไม่มีวันนี้เราจะมาเล่นเกมกันโอเคปะ เดี๋ยวหาเกมก่อน
ค่ะ
เนี่ยเนี่ย
ค่ะค่ะค่ะ
ใครตั้งใจนะแคปรูปภาพมาให้ครูให้ครูโมดูบ้าง โอเคทิ้งไปไหนล่ะ เวลามันจะหมดแล้วไปหมดไวเหลือเกิน พ่อคุณแม่พาเด็กๆเล่นได้นะคะเกมนี้
ชอบอ่ะใช่
สนุกมาก
หนูไม่ชอบอันนี้
บอกว่าจะให้
อ่ะ
จะมีเกมมาให้เล่น
ใช่ครับเดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่เล่นด้วยนะ
ค่ะ
อ่าแป๊บนึงกำลังขึ้นมาลูกแป๊บนึงนะคะ ก่อนนะมันหายไปไหนวะ
เล่นเกมไง
แป๊บนึงนะคะลูก
ด้วย
อ่าเจอแล้วมาแล้ว ปิ้งปองเดี๋ยวแชร์ให้ดูนะคะลูก เดี๋ยวคุณโมจะส่งลิงก์นี้นะคะที่อยู่ของเกมนะคะเข้าไปในไลน์คุณพ่อคุณแม่นะคะไลน์ป .หนึ่ง นะคะลูก นะคะใครเล่นได้ด่านไหนแคปหน้าจอมาให้คุณโมดูบ้างอ่ะเข้าไปดูกันนี่มันหน้าตาเป็นแบบนี้ลูก แชร์ก่อนนะคะ
ค่ะ
นี่
แม่เลยดูหน่อยนะ คุณน่าเล่นอ่ะ
นี่
ว้าว
นักเรียนต้องผ่านด่านให้ได้เยอะๆนะผมจะเปิดให้ดูนะคะ ปิ้งปอง
ค่ะ
นี่ เขาบอกว่าสวัสดีผมชื่อผู้กองมานะ
ไม่ เล่น
ขณะนี้หุ่นยนต์กำลังยึดครองโลกอยู่จับผู้คนเป็นตัวประกันอ่า ต่อไปลูกต่อไปเลยค่ะชึก
ไม่เคยส่งลิงก์ อยากเล่นแล้วอ่ะ
นักเรียนบอกว่าสนใจไหม แน่นอนให้กดปุ่มแน่นอนนะครับปิ้ง กดต่อไป อ่า ให้นักเรียนใส่ชื่อค่ะชื่อเล่นก็ได้นะคะชื่อจริงก็ได้ค่ะ นักเรียนพิมพ์เป็นใช่ไหมลูก นักเรียนก็เลือกนักเรียนเลือกตัวการ์ตูนตัวเองนะคะ
เป็นค่ะ
นี่นักเรียนจะเป็นตัวไหนก็ได้ว้าวหรือจะเป็นหน้า โอ้นี่ไม่หน้าแปลกๆอากูโมเป็นปลาหมึกแล้วกัน กดต่อไปค่ะจึ๊ก เอาละเขามีปุ่มอะไรแล้วเรียนก็กดไปเรื่อยๆค่ะลูก
มาดู อูนู่น
อ่า หุ่นยนต์เหล่านี้สื่อสารกันด้วยการเข้ารหัส เอ๊ะเข้ารหัสคืออะไร นี่จะต้อง เข้ารหัสถอดรหัสให้สำเร็จก่อนนะคะพลังเนี่ย มันจะลดอย่างรวดเร็วไม่ต้องทำให้ไวนะจ๊ะต่อไปค่ะลูกคลิกต่อไป
รู้จัก
ต้องมา
จะส่งลิงก์ให้ค่ะลูกขาคุณพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ นะคะ
นี่เขาบอกว่าด่านแรกเป็นแบบนี้นะคะอ่า หุ่นยนต์ที่ยึดเมืองแรกเข้ารหัสด้วยรูปภาพ เข้าไปเลย เอาละ นักเรียนสังเกตให้ดีนะคะมันคืออย่างนี้ลูก ถ้ามีรูปแอปเปิลมันคือตัว A นะคะรูประฆังรูปกระดิ่งนะคะมันคือตัว B นะคะนักเรียนดูนะอ่ะบอยขอกดต่อไปก่อนนะคะจึ๊ก นักเรียนงงไหม
มาโอไม่ใช่รำ
ให้นักเรียนพิมพ์ตอบคำถามลงไปนะคะสังเกตดูว่าถ้าเป็นรูปม้าลายมันคือตัวภาษาอังกฤษตัวอะไรลูก ตัวอะไรคะ ตัว Z ให้นักเรียนพิมพ์ลงไปค่ะเก่งมากลูก
แ
พิมพ์ตัว Z ลงไปพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ได้หมดนะคะ Z อุยขอพึ่งต้องเปลี่ยนภาษาก่อนลูกโทษทีโทษที จึ๊กอ้าวตัวต่อไปคือ O octopus ใช่ไหมคะ ก็ใส่ตัว O ลงไปค่ะ อันนี้ก็เป็นตัว O อีกทีหนึ่ง ก็ใส่ตัว O ลงไป มันจะกลายเป็นคำศัพท์คำหนึ่งที่มีความหมายลูกนั่นคือคำว่า
สวนสัตว์ค่ะ
อุ้ยใครตอบได้เนี่ยเก่งจังเลยอ้าว
ค่ะ
Z O O ก็คือ คำคำนี้ค่ะลูกแปลว่าซูสวนสัตว์เอ๊ะอ่ะคราวนี้นักเรียนทำบ้าง รูปหน้าผู้หญิงนี่คือตัวอะไรคะลูก บอกคุณโมได้ไหม
ค่ะ
ตัว G ค่ะตัว G อ้าว ทางเหลืองๆ
ตัวจีค่ะ ตัววายค่ะ
ตัว
ไอตัว วาย
Y Y แยมนะคะลูกตัว Y โอ้ไม่ใช่ Y แยม Y yellow โอเคค่ะ
เอ็ม เอ็ม ครับ
M ครับ M monkey
เอ็มเอ็ม เอ็ม มังกี้
ตอบยังถูกไหมถูกไหม
เล่น
กดปุ่มต่อไป นี่โอ้ยผ่านด่านแรกแล้ว
เย
นี่
พ้นด่านแรกแล้วเนี่ย
้
นักเรียนขาเล่นเล่นไปเรื่อยๆนะคะ
จะได้เล่นเกม
อ้าว
ค่ะ
ครับ นักเรียนก็ไปเล่นต่อได้เรื่อยๆนะคะนี่มีมากขึ้น อ่ะโอเควันนี้ครูโมแชร์ให้ดูแค่นี้ก่อนนะคะเพราะว่าให้นักเรียนไปทำดีกว่า ไปได้ด่านเยอะๆแคปรูปมาให้ครูโมดูบ้างนะนะคะโอเคไหม
ค่ะ
วันนี้เราจะจากกัน
โอเค
นะคะให้นักเรียนทำท่านี้ให้ครูโมหน่อย
ค่ะ ค่ะ
แคปหน้าจอไว้
ท่าไหนท่าไหน
อ่ะโอเคขึ้นมาแล้ว โอเคขึ้นมาค่ะ ใครนิ้วยาวๆตึงๆเข้าไว้ ยาวๆหน่อย อ้าว
ค่ะวางสาย พี่อิง
นะคะลูก
พี่อิง
หน้าจอให้ด้วย
แล้ว
หนึ่งยิ้มครูโบขอแคปหน้าจอหน่อยหนึ่
หน้าจอด้วย
งสองสาม
ยิ้ม
อ่ะอีกทีนะคะ อีกทีนะคะแป๊บหนึ่งนะคะ อีกฝั่งหนึ่งยังไม่ได้แคปค่ะ ทีนะคะ
ยิ้มนะ ยิ้มนะคะ
หนึ่ง สองสามอ่าเยี่ยมมากค่ะ วันนี้สบายๆ
เขาวางสาย
เจอกันครั้งแรกนะคะ เดี๋ยวคราวหน้าก็มาเจอคุณครูอีกนะนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวครูโมจะส่งลิงก์เกมให้นะคะเด็กๆ โอเคปะ
ค่ะ
วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ
โอเค
สวัสดี